ผ่านมาแล้วมากกว่า 6 เดือนนะครับกับการใช้งานรถ MG4 รุ่น D คันนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็อยากจะมาพูดถึงการใช้งานในเวลา 6 เดือนนี้ที่ผ่านมานะครับว่าการใช้งานเป็นยังไงบ้าง อุปกรณ์ภายในรถภายนอกรถเป็นยังไงบ้างนะครับมีปัญหาไหมแล้วก็อัตราการกินไฟรวมไปถึงค่าไฟค่าใช้จ่ายต่างๆที่ผมได้จ่ายไปได้ชาร์จไฟไปนะครับว่าในการชาร์จทั้งหมดเนี่ยใช้เงินไปเท่าไหร่นะครับรวมไปถึงระยะทางที่หายไปด้วยนะครับว่าใช้งานไปแล้ว 6 เดือนเนี่ยระยะทางยังเท่าเดิมอยู่หรือเปล่าหรือว่าหายไปกี่กิโลนะครับโอเคครับเรามาเริ่มกันที่อย่างแรกก็คือภายในตัวรถนะครับอย่างที่ถ้าเกิดว่าหลายๆคนไปหาข้อมูลจากในกลุ่มของตัว MG4 Thailand มานะครับก็จะเจอว่ารถหลายๆคันเนี่ยเขาจะชอบมีปัญหาในเรื่องของตัวปรับช่องแอร์นะครับที่มันชอบหักอะเนาะผมเห็นหลายๆคันเนี่ยเขาก็ไอตัวปรับช่องแอร์เนี่ยมันหักปรับทิศทางลมนะครับส่วนของผมเนี่ยเจอปัญหาไหมก็ต้องบอกว่าผมยังไม่เจอนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าผมเองเนี่ยก็ไม่ได้ไปปรับช่องแอร์อะไรบ่อยนะครับแต่ว่าเท่าที่ผมจับดูเนี่ยมันก็ปรับได้แหละอาจจะมีความฝืดๆหน่อยไม่ได้เหมือนรถคันเก่าที่ผมเคยขับเนาะที่มันจะไม่ได้มีความฝืนอะไรมากมายแต่ว่าตอนนี้มันก็จะมีความฝืนหน่อยแหละแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผมไม่ได้เอาพวกตัวติดโทรศัพท์ไปหนีบไว้นะครับมันจะมีตัวติดโทรศัพท์บางรุ่นนะครับที่ใช้เป็นลักษณะหนีบกับตัวช่องแอร์นะครับเพื่อยึดเอาไว้เนาะแล้วเราก็มายึดกับโทรศัพท์อีกทีแต่ว่าของผมเนี่ยจะใช้เป็นแบบอีกตัวหนึ่งเนาะก็คือไปยึดกับตัวจอกลางแทนนะครับแล้วก็เป็นแม่เหล็กแล้วเอาโทรศัพท์ไปแปะแทนก็ปัญหาตัวช่องแอร์ตัวนี้ผมยังไม่เจอนะแต่ก็หลายๆคันเขาก็เจอกันนะครับส่วนที่เป็นอุปกรณ์อื่นๆเช่นพวกคอนโซลนั้นก็ยังมีความแน่นอยู่นะครับยังไม่ได้มีเสียงกุกกักกุกกักอะไรเนาะก็ใช้ได้ปกตินะครับส่วนภายนอกก็ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมนะครับยังไม่มีอะไรเสียหายเนาะถัดมาผมขอพูดถึงเรื่องของซอฟต์แวร์นะก็คือตัวจอกลางเนี่ยตั้งแต่ที่ผมรับรถมาเนี่ยผมก็เจอปัญหา restart เนาะถ้าเกิดว่าคนที่เข้ามาดูคลิปผมก่อนหน้านี้ก็จะเห็นว่าผมมีการอัปเดตในเรื่องของจอ restart แล้วก็วิธีการแก้ไขไปนะครับว่าต้องไปอัปเดตซอฟต์แวร์ที่ศูนย์บริการเนาะซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ไม่ได้เจอปัญหาที่มันมีความเอ๋ออะไรอีกเนาะก็ใช้ได้ตามปกตินะครับถัดมาผมขอพูดถึงเรื่องของการชาร์จไฟนะครับคือการชาร์จไฟเนี่ยก็ยังชาร์จได้ปกติเนาะแต่ว่ามันจะมีเคสหนึ่งแหละที่ผมเนี่ย ตั้งเวลาในการชาร์จที่หน้ารถเอาไว้นะครับว่าสามารถให้ชาร์จได้ระหว่าง 4 ทุ่มถึงตี 4นะครับคราวนี้พอขับรถออกไปข้างนอกปุ๊บผมไปชาร์จตอนกลางวันปรากฏว่ามันชาร์จไม่เข้านะครับซึ่งผมเองก็ลืมไปว่าผมตั้งเวลาตรงนี้ไว้เนาะจนผมกลับมาบ้านผมก็มาชาร์จก่อนที่จะขับรถออกไปข้างนอกมันก็ชาร์จไม่เข้าอีกผมก็เลยมานั่งรำลึกดูนะครับว่าเอ๊ะทำไมมันถึงชาร์จไม่เข้านะพอมาเอะใจได้ว่าเอ๊ะหรือว่าเราตั้งเวลาไว้ที่ตัวรถนะครับผมก็เลยเข้ามาเซตดู setting ที่จอกลางนะครับว่ามีการตั้งเวลาไว้หรือเปล่าแล้วก็มีการตั้งเวลาไว้จริงๆนะครับซึ่งพอปลดตรงนั้นออกแล้วก็สามารถชาร์จได้ปกตินะครับถัดมามาพูดถึงในเรื่องของระยะทางกันบ้างนะครับว่า ในสเปคกับที่ใช้งานจริงๆเนี่ยมันต่างกันยังไง ก็คือในสเปคเนี่ยเขาระบุว่าสามารถวิ่งได้ที่ 423 กิโลเมตร NEDC นะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วที่ผมใช้จริงๆเนี่ยก็คือผมจะวิ่งได้ประมาณสัก 320 ถึง 350 กิโลเมตรนะครับ แล้วแต่ว่าความเร็วที่เราขับเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วแต่เท้าของเราอะครับว่าหนักขนาดไหนเนาะ ซึ่งของผมเนี่ยก็หลักๆเนี่ย 320 ถึง 350 กิโลเมตรแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนไม่ได้เท้าหนักเนาะ ผมขับรถอยู่ที่ประมาณ 90 ถึง 110 ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าใครเท้าหนักเหยียบ110 120 ตลอดอย่างเงี้ย ก็ระยะทางที่วิ่งได้เนี่ยมันก็อาจจะลดลงมานะครับ อาจจะเหลือสักประมาณ 300 ต้นๆ อะไรประมาณนี้นะครับผม ยังไงก็ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ไม่ได้เท้าหนักเหมือนกับผมเนี่ย ก็จะวิ่งได้ประมาณนี้นะครับสำหรับรุ่นดีเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนเท้าหนักเนี่ยผมว่าลองหาข้อมูลเพิ่มเติมจากในกลุ่มดูก็ได้ครับ จะได้มีข้อมูลที่หลาย ๆ ท่านเขาเอามาแชร์กันเนาะว่าเขาวิ่งความเร็วเท่านี้วิ่งได้ที่กี่กิโลเมตรนะครับ ถัดมานะครับผมอยากจะพูดถึงสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากรถคันนี้นะครับ ที่เขาอาจจะไม่ได้ระบุไว้ในคู่มือเนาะแต่เราก็เรียกว่ารู้จากการใช้งานของเราแล้วกันนะครับ ก็คืออย่างแรกเนี่ยตรงล้อรถของเราเนี่ยมันเป็นฝาครอบล้อนะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยก็อย่างของผมเนี่ยประสบการณ์ก็คือมีสัตว์เข้าไปข้างในนะครับ เป็นคางคกนะครับคางคกหรืออึ่งอ่างไม่รู้แหละเข้าไปข้างในแล้วก็คือน้องก็คือคาอยู่ในนั้นนะครับ เสร็จแล้วผมก็เลยจะต้องไปถอดตัวฝาครอบออกนะครับ เพื่อที่จะทำความสะอาดต่างๆเนาะ ก็วิธีการที่เราจะถอดตัวฝาครอบล้อเนี่ย เราสามารถใช้มือเปล่าเนี่ยดึงออกมาได้เลยนะครับ หรือถ้าเกิดว่ามันดึงยากเนี่ยเราก็สามารถใช้เครื่องมือที่เป็นไอตัวงัดพลาสติกนะครับ เดี๋ยวผมเอามาให้ดู ก็คือมันจะเป็นเซตประมาณนี้นะครับ ผมซื้อมาประมาณ 20 กว่าบาทนะครับเซตนี้ ที่ใช้เนี่ยก็เราก็ใช้ไอ้ตัวนี้ได้เลยครับ อันนี้นะเราก็คือใช้ตัวเนี้ยในการช่วยงัดนะครับ แล้วก็ดึงออกมามันจะดึงได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีตัวนี้เราก็สามารถดึงออกมาได้ แต่ว่าอาจจะใช้แรงเยอะหน่อยนะครับ โอเค ก็ผมว่ามีติดไว้เนี่ย เวลาเราจะงัดแงะอะไรที่มันเป็นพลาสติกเนี่ย ก็จะ safe กว่า เพราะว่าไม่งั้นบางทีไปดึงไปงัดอะไรแรงๆเนี่ยมันหักได้นะครับ ถัดมานอกจากเรื่องของฝาครอบล้อแล้วเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของตัวก้านปัดน้ำฝนนะครับ ด้านหน้าเนาะ ซึ่งตรงเนี้ยต้องบอกว่าผมได้ความรู้มาจากในกลุ่มอะไรครับ ผมก็ไปสิงสถิตอยู่ในกลุ่มนั้นนะเนาะ แล้วก็ไปดูว่าเขาพูดคุยอะไรกันบ้างนะครับ ก็คือตัว ก้านปัดน้ำฝนเนี่ย ถ้าเราเป็นคนที่ล้างรถแล้วต้องการทำความสะอาดเนี่ย อย่างถ้าเป็นรถ ก่อนๆรถรุ่นก่อนๆหรือรถรุ่นอื่นๆหลายๆคันเนี่ยเราก็ยกก้านปัดน้ำฝนมาเราก็ทำความสะอาดใช่ไหมครับแต่ว่าตัว MG4 เนี่ยเรียกว่าพอเราจะไปยกก้านปัดน้ำฝนเนี่ยไอ้ตัวตรงฝากระโปรงหน้าเนี่ยมันจะมีความแบบ เลยออกมาหน่อยครับทำให้เราไม่สามารถดึงก้านปัดน้ำฝนขึ้นได้เนาะซึ่งวิธีการของเจ้าตัว MG4 เนี่ยก็คือว่าเราสตาร์ทรถก่อนนะครับคือเข้ามานั่งในตำแหน่งคนขับนี่แหละเนาะแล้วก็ตัวรถก็สตาร์ทขึ้นมาเองเสร็จแล้วเราก็กดดับเครื่องนะครับผ่านตรงจอกลางนะครับก็คือลากลงมาครับลากเมนูลงมาปุ๊บแล้วก็กดดับเครื่องเสร็จแล้วเราก็ยกก้านปัดน้ำฝนนะครับทีหนึ่งเนาะเสร็จแล้วเขาจะมาค้างอยู่ตรงกลางนะครับเราก็ลงจากรถได้แล้วเราก็ไปยกก้านปัดน้ำฝนขึ้นได้นะครับถัดมาก็คือเป็นพอร์ตชาร์จนะครับถ้าเราสังเกตเนี่ยเราจะเห็นว่าที่พอร์ตชาร์จเนี่ยเขาจะมีไฟอยู่4ดวงนะครับถ้าเราเสียบสายชาร์จเข้าไปเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าไฟสีเขียวไฟแต่ละดวงเนี่ยจะเป็นการบอกสถานะว่าแบตเตอรี่ของเราตอนนั้นเนี่ยอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับโดยที่แต่ละดวงเนี่ยก็คือเป็น 25% เนาะยกตัวอย่างเช่นไฟดวงบนขวาเนี่ยก็คือบอกสถานะของแบตเตอรี่รถเราว่าอยู่ที่0 ถึง 25% นะครับแล้วก็ตัวขวาล่างเนี่ยก็คือ 25-50% นะครับแล้วก็ซ้ายล่างคือ 50-75% แล้วก็ไฟด้านบนคือ 75-100% นะครับส่วนไฟสีอื่นๆถ้าเกิดไม่ใช่สีเขียวเนาะสีอื่นๆอย่างเช่นเวลาที่เราเสียบสายชาร์จอยู่แล้วเรากดปลดล็อกรถเนี่ยตัวไฟตรงนี้จะกลายเป็นสีฟ้าซึ่งหมายความว่าเราสามารถดึงสายชาร์จออกได้นะครับมาพูดถึงเรื่องการดึงสายชาร์จออกบ้างนะครับในกรณีที่เราไปชาร์จอยู่ข้างนอกเนี่ยแล้วเราดึงสายชาร์จไม่ออกเนี่ยให้เรากดล็อกรถก่อนนะครับทีหนึ่งเนาะล็อกรถเสร็จแล้วเราก็กดปลดล็อกนะครับคือที่ผมเจอมาเนี่ยก็คือมันมีครั้งหนึ่งแหละที่ผมดึงไม่ออกผมก็เลยลองกดล็อกรถดูทีหนึ่งเนาะกดล็อกรถแล้วก็รอสักประมาณสัก10วินะครับแล้วก็กด
ดึงสายออกมานะครับ <laughs> ดึงออกไม่ได้ เอาใหม่ล็อกใหม่
ปลดล็อกรถนะครับพอกดปลดล็อกรถปุ๊บเนี่ยเราเห็นแล้วว่าไฟมันขึ้นเป็นสีฟ้าเนาะตรงนั้นน่ะเราสามารถดึงสายชาร์จออกได้เลยนะครับถัดมาอีกอย่างหนึ่งก็เป็นเรื่องของการจอดรถแล้วไม่ดับรถนะครับถามว่าทำไปทำไมตรงนี้นะครับก็คืออาจจะทำในกรณีที่เราต้องการที่จะไปทำธุระสมมุติว่าเราไปจอดที่ปั๊มน้ำมันนะครับเราต้องการไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงแล้วเราไม่อยากดับรถเนาะแต่เราต้องการล็อกรถโดยปกติเราลงจากรถแล้วเราล็อกรถเนี่ยรถจะดับทันทีใช่ไหมครับแต่ว่าตัวนี้มันก็มีทริคเล็กๆอยู่ก็คือเราก็คือใช้วิธีการเปิดกระจกนะครับแล้วก็กดล็อกรถจากด้านในเนาะแล้วก็กดปิดกระจกขึ้นนะครับซึ่งจริงๆวิธีการอย่างถ้าเกิดต้องนอนในรถนะครับผมก็เคยเล่าไปแล้วแหละก็คือผมใช้วิธีการที่แค่กดล็อกรถฝั่งคนขับเนี่ยรถก็ไม่ดับแล้วนะครับแต่ว่าอย่าเปิดออกไปข้างนอกนะถ้าเราเปิดประตูออกไปข้างนอกมันก็จะเหมือนเป็นการ reset โหมดนี้นะครับโหมดที่จะทำให้รถมันคงสภาพการใช้งานตัวไฟฟ้ามันจะออกจากโหมดนี้ไปอะเนาะถ้าเราเปิดประตูออกไปแล้วก็มีอีกเคสหนึ่งนะครับที่ผมได้ลองก็คือใช้วิธีการเปิดตัวประตูหลังนะครับประตูตัวแฮชแบ็กข้างหลังเพื่อที่จะจำลองว่าสมมติว่าเราไปออกแคมป์อย่างเงี้ยแล้วเรามีเต็นท์ที่เราจะไปต่อจากส่วนท้ายรถนะครับแล้วเราอยากจะเปิดตัวฝาท้ายขึ้นเอาไว้โดยที่ไม่อยากให้รถดับเนี่ยทำได้ไหม ก็ต้องบอกว่าทำได้นะครับ จากที่ผมลองมาก็คือเราก็เปิดฝาท้ายแหละ เปิดไว้เลยเนาะแล้วเราก็เข้ามาสตาร์ทรถนะครับ เสร็จแล้วเราก็ออกไปรถกระจกแล้วก็ กดล็อกนะครับ เอื้อมเข้ามากดล็อกแล้วผมก็จับเวลาไว้เนาะคือครึ่งชั่วโมงรถก็ยังไม่ดับก็แสดงว่าสามารถอยู่ได้ยาวๆนะครับ แต่ว่ามีอย่างหนึ่งตรงที่ถ้าเราเปิดตัวประตูท้ายไว้เนี่ยก็คือรถไม่ดับก็จริง แต่ว่ามันจะมีไฟเบรกที่สว่างขึ้นมานะครับที่ท้ายรถเนาะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราต้องการที่จะไปแคมป์จริงๆ เราก็อาจจะต้องหาอุปกรณ์เพื่อที่จะมาปิดไฟที่ท้ายรถด้วยนะครับ อาจจะใช้เป็นตัวผ้าสีดำที่ผมเคยใช้ตอนไปคาแคมป์ก็ได้นะครับ ก็สามารถใช้อย่างนั้นได้เหมือนกันเนาะก็ลองหาอุปกรณ์มาปิดไฟตรงนั้นได้นะครับ ถัดมาขอพูดถึงเรื่องของอุปกรณ์เสริมในรถนะครับ ผมก็ต้องบอกว่าของผมเนี่ยไม่ได้ใช้ตัวอุปกรณ์เสริมอะไรมากมายนะครับ ผมมีแค่ตัวยึดโทรศัพท์นะครับ ที่เอาไว้หนีบกับตัวจอกลางเนาะแล้วก็ตัวฟิล์มกันแสงนะครับฟิล์มลดแสงที่ติดที่จอกลาง แล้วก็ตัวจอไมค์คนขับนะครับ ซึ่งไอตัวฟิล์มตัวเนี้ยก็วิธีการติดเนี่ยก็เราสามารถติดเองได้เลยเนาะแต่มันจะไม่เหมือนกับการติดฟิล์มโทรศัพท์นะครับ ตัวฟิล์มที่ผมเอามาติดเนี่ยก็คือเขาจะมีตัวสเปรย์เหมือนเอาไว้ฉีดน้ำนะครับก็คือเราต้องใช้ฉีดน้ำพรมน้ำก่อนถึงจะติดฟิล์มตัวนี้ได้นะครับ แต่ก็ลดแสงได้ดีแหละ เพราะว่าอย่างที่ใครขับดูก็จะรู้แหละว่าเวลาตอนกลางคืนเนี่ยแสงมันแยงตาครับแสงที่จอกลางเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็ติดไว้ก็ดีครับช่วยในการลดแสงในตอนกลางคืนนะเนาะแล้วก็อุปกรณ์เสริมอีกอย่างหนึ่งที่ผมใช้ก็คือเป็นโลโก้ MG ที่เป็นสีดำครับที่มาติดคือเขามีทั้งด้านหน้าด้านหลังแหละแต่ผมติดแค่ด้านหน้านะผมรู้สึกว่าผมชอบให้โลโก้มันเป็นสีดำสวยดีนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมเพิ่งซื้อมาใหม่นะครับก็คือเป็นตัวรองเข่าเนาะเป็นหมอนรองเข่าเล็กๆนะครับไอ้เจ้าตัวเนี้ยเนาะ ตัวนี้ ซึ่งก็จะมาใช้ติดกับตัวคอนโซลกลางที่มันชอบทำให้เข่าเจ็บเนี่ยแต่ไม่รู้ว่ามันจะ work หรือเปล่านะเดี๋ยวขอไปลองใช้ก่อนแล้วเดี๋ยวมารีวิวให้ฟังอีกทีนะครับถัดมาครับผมก็จะพูดถึงค่าใช้จ่ายในการชาร์จไฟนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ ซึ่งค่าชาร์จไฟเนี่ยผมจะขอแบ่งออกเป็น2ประเภทนะครับก็คือการชาร์จที่บ้านกับการชาร์จข้างนอกนะครับโดยที่การชาร์จนอกบ้านเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นเป็นตารางไว้ให้นะครับคือตั้งแต่วันที่รับรถยังไม่มีตัว EV Charger ที่บ้านนะครับแล้วก็เวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับผมก็จะไปชาร์จสถานีนอกเนาะโดยที่ค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการชาร์จข้างนอกเนี่ยก็คือจะอยู่ที่ 1,938.58 บาทนะครับ ส่วนการชาร์จในบ้านเนี่ยผมต้องขออภัยที่ผมไม่ได้เก็บมาอย่างละเอียดเนาะแต่ข้อมูลที่ผมมีตอนนี้ก็คือผมสามารถเปรียบเทียบให้ดูได้ว่าในช่วงปีที่แล้วที่ผมยังไม่มีรถกับในช่วงปีนี้ที่ซื้อรถมาเนี่ยค่าใช้จ่ายค่าไฟในบ้านแต่ละเดือนเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับสำหรับการเปรียบเทียบค่าไฟในการใช้งานที่บ้านของผมนะครับผมจะเริ่มจากเดือนมีนาแล้วกันนะครับเดือนมีนาเนี่ยจะเห็นได้ว่าค่าไฟของปีนี้เนี่ย จะแพงกว่าค่าไฟปีที่แล้วอยู่ 1,004 บาทนะครับแล้วก็ถัดมาเมษา 1,327.78 บาทนะครับ แล้วก็ถัดมาเดือนพฤษภา 1,535.19 บาทนะครับ เดือนมิถุนาอยู่ที่ 1,308.34 บาทนะครับ เดือนกรกฎาอยู่ที่ 984.92 บาทครับ แล้วก็เดือนสิงหาอยู่ที่ 1,284.51 บาทนะครับ รวมทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 7,445.14 บาทนะครับ เป็นการเปรียบเทียบนะครับค่าไฟระหว่างปีนี้ที่ผมมีรถไฟฟ้านะครับ แล้วก็ปีที่แล้วที่ผมยังไม่มีนะครับ ถามว่ามันสามารถเน็ตออกมาได้หรือเปล่าว่าเป็นค่าชาร์จไฟได้ไหม ผมก็ต้องบอกว่ามันอาจจะไม่ได้ 100% นะครับ เพราะว่ามันก็อยู่ที่การเปิดแอร์แล้วก็อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆในบ้านอย่างตอนหลังวันนี้ผมก็ทำกับข้าวบ่อยขึ้นทำกับข้าวคือใช้เตาไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีเรื่องของตัวแอร์ที่ซื้อมาให้เด็กๆนะครับ เด็กหมาที่บ้านนะครับก็นั่นแหละครับ คือมันบอกไม่ได้ 100% หรอก แต่ก็สามารถเอามาเปรียบเทียบให้เห็นเป็นเรียกว่าเป็นค่าไฟที่มันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วกันนะครับผม แต่ถ้าเราลองสมมุติว่าเฮ้ยแล้วค่าไฟที่แพงขึ้นเนี่ยเราสามารถสมมุติว่าเป็นค่าชาร์จไฟทั้งหมดได้หรือเปล่า แล้วมันจะตกอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวเรามาลองคำนวณกันดูนะครับ ตอนนี้ความแตกต่างเนี่ยระหว่างปีนี้กับปีที่แล้วเนาะมันอยู่ที่ 7,445.14 บาทนะครับผมลองกดเครื่องคิดเลขนะครับ 7,745.14 บาทนะครับ แล้วก็บวกกับนะครับ 1,938.58 บาทนะครับ เป็นการชาร์จไฟนอกบ้านเนาะก็จะตกอยู่ที่ 9,683.72 บาทนะครับ ซึ่งผมขับไปทั้งหมดเนี่ยตอนเนี้ยหน้าจอไมล์ผมตอนนี้อยู่ที่ 8,840 นะครับผมจะลองหารดูนะ หารด้วย 8,840 นะครับ จะตกอยู่ที่ 1.09 บาทนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอาเลขตัวนี้มาคิดว่าเป็นค่าชาร์จไฟจริงๆนะครับ ก็จะตกอยู่ที่กิโลละบาทกว่า แต่จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่หรอก เพราะว่าผมว่าอาจจะเปิดแอร์เยอะขึ้นอะไรเยอะขึ้นด้วยนะครับ มันก็เลยเป็นเลขตัวนี้เนาะสำหรับค่าไฟบ้านนะครับผม ก็ถือว่าเป็นการเอาค่าไฟมากางให้ดูกันคร่าวๆนะครับ ว่าค่าใช้จ่ายเป็นยังไงบ้างเนาะถ้าเกิดว่าอนาคตผมสามารถจับค่าใช้จ่ายจากการชาร์จไฟได้จริงๆเนี่ยมันก็จะละเอียดกว่านี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ขอเป็นแบบนี้ไปก่อนนะครับ ขออภัยด้วยจริงๆครับ คราวนี้มาว่ากันในเรื่องสุดท้ายนะครับ เป็นเรื่องของสุขภาพแบตเตอรี่กันบ้างนะครับ ว่าหลังจาก 6 เดือนแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะก็ล่าสุดที่ผมมาเช็คตัวสุขภาพแบตเตอรี่เองเนาะโดยใช้เจ้าตัว OBD2 ก็คือตอนนี้รถคันนี้มีสุขภาพแบตอยู่ที่ 96.33% นะครับ ก็คือหายไป ราวๆ 3.27% นะครับ ซึ่งกระทบต่อระยะทางโดยรวมไหมก็ต้องบอกว่าตอนนี้มันกระทบนะครับ ก็ต้องบอกว่าตอนแรกเนี่ยจากการวัดระยะทางที่ตามในกลุ่มเขาชอบดูกันนะเนาะแล้วผมก็เอามาใช้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็คือเราชาร์จแบตเต็ม 100% นะครับ แล้วก็ปิดแอร์ดูนะครับว่าระยะทางมันวิ่งได้เท่าไหร่ ซึ่ง ก่อนหน้านี้มันเคยอยู่ที่ 423 กิโลเมตรนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันอยู่ที่ 418 กิโลเมตรนะครับสำหรับการชาร์จเต็ม 100% เท่ากับว่าระยะทางตอนนี้ก็คือหายไป 5 กิโลเมตรนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่ครับผมคิดว่าเราคงปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าการที่เราใช้พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีแบตเตอรี่นะครับตัวรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยก็เป็นผมมองว่าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันก็มีแบตเตอรี่นะครับคือด้วยความเป็นแบตเตอรี่เนี่ยมันก็ต้องมีความเสื่อมสภาพเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือหรือแม้กระทั่งตัวรถยนต์ไฟฟ้าที่มีแบตเตอรี่อย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเราเองที่เป็นเจ้าของรถเนี่ยก็ต้อง รับรู้เอาไว้นะครับว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันก็จะเสื่อมไปเรื่อยๆตามการใช้งานนะครับแต่ผมว่ามันก็ไม่ได้กระทบอะไรต่อการขับขี่มากนักหรอกครับสำหรับ 6 เดือนแรกนี้เนาะที่หายไป 5 กิโลเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่เรียกว่าใช้รถในระยะทางที่แบบว่ามันปริ่มๆอยู่แล้วเนี่ย อาจจะมีการกระทบกันพอสมควรนะครับในระยะทางที่มันหายไปเนาะในส่วนตัวผมเองก็ต้องบอกว่าผมไม่ได้เดินทางไกลอะไรปริ่มๆขนาดนั้นอยู่แล้วเนาะเราก็วิ่งกันแค่แบบวันละไม่กี่สิบโลนะครับเพราะฉะนั้นระยะทางที่หายไปกับรถคันนี้เนี่ยผมก็คิดว่ามันไม่ได้กระทบอะไรกับชีวิตประจำวันนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยหากใครที่ยังไม่ซื้อรถก็อาจจะต้องลองพิจารณาดูนะครับว่าเราจะไปที่ระยะไหนนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าระยะนี้ไม่พอเนี่ยเราก็อาจจะขยับขึ้นไปเป็นตัว DL ได้นะครับผมเอาละครับวันนี้คร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปอัปเดตการใช้งานเจ้าตัว MG4 ไปเรื่อยๆนะครับผมยังไงวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ